คำเตือนคลิปนี้ไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้น มีแต่กาวล้วนๆ น้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ อย่าได้หาสาระจากคลิปนี้เลย โปรดใช้สมองอันน้อยนิด ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย นานๆทีมาเที่ยวชนบทเนี่ยอากาศสดชื่นเป็นบ้าเลยแฮะ เอาละหยุดพักตรงนี้ตั้งแคมปิ้งหมูย่างดีกว่าอีอี เชื่อเกินไอ้หนู แกรู้หรือเปล่าว่าพวกข้านั้นเป็นใคร พี่แล้วพี่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วผมจะรู้ไหมล่ะครับ อ้าวเฮียนี่กวนตีนนี่หว่า
ใจเย็นๆครับลูกพี่ใจเย็น
จะบอกให้ก็ได้ ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวให้กระจ่าง พวกเราจะได้พร้อมแถลงไข พวกเราคือโจรที่ไปอยู่อาศัยบ้านหรือตึกเลย ก็ง่ายคือโจรป่านี่นะครับพี่น้อง ส่งเงินมึงมาให้หมด ถ้าไม่อยากมีของเหลวออกจากร่างกาย ชิหายเลี้ยว ทำอย่างไรเมื่อถูกโจรปล้น ต่อรองกับโจร ตกลงจะส่งเงินไหมถ้าไม่ส่งกูแทงนะเดี๋ยวก่อนครับพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฮ้ย
เอางี้ไหมพี่ผมมีข้อเสนอให้ ข้อเสนออะไรของมึงวะ
นั่นดิ
พอดีผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าเฉลิมศักดิ์มาเลยมากนะครับ มีเงินเป็นพันล้านบาทอ่ะ มีทั้งตึกคอนโดแล้วก็ธุรกิจการมากมายด้วย แต่เขาก็มีภรรยาสาวโคตรสวยด้วยนะครับ สวยกับนางแบบ เดี๋ยวผมจะโทรล่อมันให้เองแล้วพวกพี่ก็ปล้นแม่งเลยนะ เฮ้ยมึงพูดจริงแน่นะ พูดจริงครับพี่ตลอดชีวิตผมไม่เคยโกหกหรอก โอเคตกลง เดี๋ยวไอ้น้อง โอเคครับพี่ ผมไปก่อนนะครับ ผมจะได้เฉลิมศักดิ์มาให้ฝากด้วยนะไอ้น้องชาย โอ้แม่งหลอกง่ายจริงเลยเว้ยไปดีกว่า วิ่งสิรออะไร ส่งเงินมาซะถ้ามึงยังไม่อยากตาย
วิ่งตามไปไหมลูกพี่
ตามหาพ่อมึงสิ แม่งวิ่งเร็วจะหายกับนินจาคุโนฮะเลย สติมาปัญญาเกิด
ตกลงจะให้แม่เงินนะไม่ต่อเดี๋ยวกูแทงนะ
ได้ครับพี่ที่ผมให้ เอ้าทำไมง่ายจังเลยวะ
นั่นดีพี่
แต่มีข้อแม้นะครับ พวกพี่ต้องเล่นตอบคำถามกับผม ถ้าพี่ตอบถูก2ข้อผมจะให้เงินทันที รับคำท้าไหมครับ เฮ้ยคิดว่าพี่โกเหรอไอ้น้อง จัดไปอย่าให้เสียใช่
ใช่
อะไรนะครับคำถามข้อแรก อะไรเอ่ย ตอนเช้ามี4ขากลางวันมี2ขากลางคืนมี3ขา เขารู้เขาตอบเฮ้ยเดี๋ยวน้องสองมึงจบแค่มัธยมปลายมันจะรู้ได้ไงเล่าต้องพี่นี่สิจบปริญญาโทคำถามแค่นี้หมูหมูมากเดี๋ยวนะ
ว่า
นี่พี่จบปริญญาโทเหรอ ใช่ไอ้น้อง เรียนจบซะสูงแล้วมึงจะเป็นโจรทำเชี่ยอะไรเรา กูพ่อกูเป็นโจรน่ะกูอยากตามรอยพ่อมีอะไรเปล่าน้อง เออช่างมาเหอะช่างมาเหอะแล้วตกลงพี่ตอบว่าอะไรครับ มังกรคอมมานโด เอาไอสัตว์ผิดได้ไงวะโอ้ยพี่ตอบบ้าแต่กับพี่เนี่ยข้อแรกก็ผิดเบยโถไอ้น้องข้อแรกพี่แค่อ่อนเฉยๆเดี๋ยวข้อหน้าพี่เอาจริงแล้วละน้องข้อต่อไปเลยไอ้หนูครับทำไมเซอร์ไอซอกนุยตันถึงสามารถคิดค้นทฤษฎีแรงหมุนรอบตัว360องศาได้ เฮ้ยข้อนี้ผมก็รู้ต้องน้องพี่เอง
ไม่
เพราะฟีน่าจังใช้ส้มหยุดใส่หน้า โอ้ไอพี่สองข้อนี้แพ้เลยเนี่ยอดได้ตังค์เลยไอสัตว์ถามจริงพี่จบปริญญาโทประเทศไหนฟะเนี่ยหาไว้ งั้นอันนี้ครับพี่ข้อสุดท้ายถ้าพี่ตอบถูกแล้วก็ผมให้เลยนะ จริงนะไอ้น้องจริงครับจัดมาเลยเบิ่มเบิ่มโอเคข้อสุดท้ายตัวเอกในการ์ตูนทูคิกแมนมีชื่อว่าอะไร เอ้ยเหมือนคุ้นๆนะแต่จำบ่ได้แล้วทำไงดีอันเนี่ย <laughs> ไอ้สองคราวนี้เป็นหน้าที่กูเองโอ้ไม่เอาครับพี่เดี๋ยวก็พลาดอีกคราวนี้ผมไม่เชื่อพี่แล้วล่ะ ไอ้สองพี่มีความลับจะบอกพี่น่ะเป็นแฟนการ์ตูนทูคิกแมนมาตลอดคำตอบทุกอย่างกูรู้หมดแล้ว <laughs> ฮ่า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  พระพี่หนึ่ง คำตอบนั้นก็คือ ส่งดังช็อก เอาไอ้เหี้ยมันผิดได้ไงวะไอเด็กเวรมึงโกงกูเหรอกูจะแทงมึงให้ตาย น้องไม่ผิดหรอกมึงอะไรไอ้ควายส่งดังช็อกน่ะเป็นตัวเอกเรื่องแย้ก้นบอลพระเอกเรื่องทูคิกแมนมาชื่อซาซิมิต่างหากเฟ้ยไอ้ควาย แม่งเอ้ยกูไม่น่าเกิดเป็นน้องมึงเลยไอ้สัตว์โง่ขนาดไหนโง่ขนาดจากการ์ตูนผิดเรื่องเลยเนี่ยควายเรียกพี่เลยเนี่ยไอ้สัตว์เซ็งกลับบ้านดีกว่าเว้ยเหี้ยเอ้ย เอ้า กูผิดซะงั้น จังหวะนี้แหละชิ่งดีกว่า ใช้ skill ดราม่า โมช้าๆนั่นแหละรีบส่งเงินมาซะจะได้ไม่เสียเวลา อ้าวเป็นอะไรของมึงเนี่ย ขอร้องละพี่อย่าเอาเงินผมไปเลยผมต้องใช้เงินพวกนี้ไปรักษาครอบครัว พ่อของผมหัวล้านก่อนวัยแม่ของผมเป็นสิวหัวชักระยะสุดท้ายพี่สาวของผมอกหักน้ำหนักขึ้น20 กิโล ถ้าไม่มีเงินพวกนี้แล้วก็พวกเขาแย่งแน่ครับ ดังนั้น อย่าปล้นผมเลยครับผมยอมแล้วผมยอมทุกอย่างแต่อย่าเอาเงินผมไป ผมขอร้อง มันเศร้าเหลือเกิน
เองด้วยครับหลวงพี่
ไปเอานี่ไปเอาไอ้น้องพี่ให้10,000 บาทถือว่าทำบุญนะผมด้วยผมให้5,000 บาท ขอบคุณมากครับพี่ ดูแลพ่อแม่พี่น้องให้ดีๆด้วยล่ะไอ้น้องรักษาตัวด้วยล่ะ เฮ้ยได้ทำความดีเนี่ยดีจริงๆเลยนะไอ้สองจริงครับลูกพี่ แต่หนูว่ากูมีปัญหาแล้วล่ะปัญหาอะไรเหรอครับลูกพี่ ปัญหาคือตูไม่มีกินแล้วอ่ะเพราะให้เงินน้องไปหมดแล้วอ่ะ ผมด้วยครับพี่ 5,000 บาทนี่ก็ทั้งหมดในชีวิตของผมเลยอ่ะไม่มีกินเหมือนกันนะ <laughs> เออใช่ใช่เนาะใช่เนาะใช่ใช่ไม่มีกินอดตายได้ตู <laughs> ใช่ครับอดตายอดตาย <laughs> เหี้ย ขู่มาขู่กลับไม่โกง รีบส่งเงินมาซะไม่งั้นมีดกูอาบเลือดแน่ ฮะก็แค่มีกระจอกกระจอกทำอะไรกูได้งั้นเหรอ อ้าววัดตีนี่ว่านี่มีดนะไม่ใช่ไม้จิ้มฟันแทงเข้าไปมิดด้ามแล้วก็ตายเลยนะจะบอกให้เข้าใจไหมมิดเดิมมึงมีมีดแต่กูมีนี่ เฮ้ย เอาดีว่าไอ้สองไอ้นี่แม่งมีปืนว่ะโอ้ยพี่กลัวอะไรเล่ามันมีคนเดียวส่วนเรามีสองมันมีปืนแค่กระบอกเดียวส่วนเรามีมีดสองเล่มแทงแม่งเลย มึงกล้าใช่ไหมไอ้สองใช่เลยเฮ้พี่หนึ่งเออมึงกล้าแต่กูไม่กล้ากูไปละ อ้าวไอพี่หนึ่งรอผมด้วยผมรอเล่นรอผมด้วย เฮ้อให้มันรู้ซะบ้างว่าอย่ามาแหยมกับชยเทพล้านศพวงเล็บมดนะจ๊ะ เรียกผู้ปกครองมา ส่งเงินมาซ้ำดีๆไม่งั้นมึงตายอย่านะพี่ผมไม่มีเงินเลยนะครับผมไม่มีอย่ามาตู้เลยไอ้ซาของลูลูบาร์บีคิวลูลูเต้ลูลูแบบนี้มึงมีตังจากไหนฟะพ่อผมซื้อมาให้ครับ งั้นเอางี้ไอ้น้องโทรตามพ่อมาเลยและเอาเงินมา5 ล้านมาประกันตัวมึงรีบโทรมาซะไม่งั้นมึงตาย ครับพี่ ฮัลโหลพ่อเหรอครับคืองี้นะครับ 10 minutes later โอเคครับพ่อมาแล้วครับผมอ้าวเฮ้ยทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้ฟ้า พอดีพ่อของผมอยู่เรื่องที่ทำงานมาครับเขาทำงานเป็นจท จทคืออะไรวะ อ๋อก็ย่อมาจาก หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเราล็อกไว้หมดแล้ว วางมีดลงซะไม่งั้นมึงพรุนแน่นอนลูกตำรวจอ่ะติดคุกหัวโตแน่มึง
อย่าขยับด้วยอย่าขยับอย่าขยับแตกว่าวางลงช้าๆ
โอ้ยไอพี่ ปล้นใครไม่ปล้นแต่มาปล้นลูกตำรวจเนี่ยดูสิโดนติดคุกหัวโตเลยเนี่ย สวยชิบหายเลยเจอประวัติขาวสะอาดอย่างกูดันโดนจับซะได้หุ้ยเซ็งชิบหายเลยไปกินข้าวแดงดีกว่าหุ้ยน่าเบื่อ ปล้นเงินก็ไม่ได้เงินแถมยังโดนจับอีกกลับบ้านไปขายน้ำเต้าหู้ดีกว่าเฮ้ย จบจ้า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの
ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。